หัวข้อ รัฐบาลทรัมป์เพิ่มรายชื่อแร่สำคัญอีก สิบ ชนิด หวังฟื้นอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในสหรัฐ คุณรู้ไหมว่ารัฐบาลทรัมป์กำลังพยายามฟื้นฟูอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในสหรัฐ โดยเพิ่มรายชื่อแร่ธาตุสำคัญอีก สิบ ชนิด เช่นทองแดงยูเรเนียมและถ่านหิน แต่ทำไมถึงต้องทำเช่นนี้ และนี่จะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจอย่างไร มาเปิดเผยความลับที่คุณอาจพลาดไปบ้าง ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เว็บไซต์ Inside Climate News รายงานว่า รัฐบาลทรัมป์ได้ประกาศเพิ่มรายชื่อแร่ธาตุสำคัญอีก สิบ ชนิด เข้าไปในรายการสินค้าเหมืองแร่ที่รัฐบาลกลางให้ความสำคัญสูงสุด โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการพึ่งพาต่างชาติและกระตุ้นอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือผู้เชี่ยวชาญบางกลุ่มกำลังเตือนว่าอาจต้องใช้เวลา หลายปีกว่าจะเห็นผลจริง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนพลาดไป แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือการเพิ่มรายชื่อแร่ธาตุเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยความเจตนาเดียวรัฐบาลทรัมป์ยังได้ดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมเหมืองแร่เช่นลดขั้นตอนการขออนุญาตเปิดที่ดินของรัฐให้ขุดถ่านหินและยกเลิกข้อห้ามการทำเหมืองในบางพื้นที่ แต่นี่ก็คือจุดที่เกิดความขัดแย้ง กลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกำลังคัดค้านนโยบายเหล่านี้อย่างรุนแรง เพราะกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน และคุณอยู่ฝั่งไหน บางคนอาจเห็นด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ ขณะที่บางคนกังวลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่แน่คือการเลือกทางไหนก็มีผลกระทบทั้งดีและเลวร้าย ซึ่งเราควรพิจารณาอย่างรอบคอบและเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น อย่างไรก็ตามยังมีคำถามสำคัญที่คงค้างคือนโยบายเหล่านี้จะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ มาเร็กล็อกเมลิส ผู้ช่วยศาสตราจารย์จาก Bureau of Economic Geology มหาวิทยาลัยเท็กซัสกล่าวว่ายังไม่แน่ชัดว่านโยบายเหล่านี้จะได้ผลแค่ไหนและนี่คือจุดที่ท้าทายที่สุด เราต้องรอดูว่าในอนาคตรายชื่อแร่ธาตุสำคัญจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น และนี่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่านโยบายเหล่านี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ สุดท้ายคุณคิดว่าเช่นไหน รัฐบาลทรัมป์กำลังทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ